บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ ช้างน้อยกู้โลกร้อน นิทานประกอบภาพวาดเพื่อสิ่งแวดล้อม ปัญหาภาวะโลกร้อน ส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่เลวร้ายบนโลกใบนี้หลายประการ ซึ่งในปัจจุบัน ประชากรทั่วโลกต่างหันมาหาวิธีการต่างๆ เพื่อชะลอความเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้
ผมเองติดตามเรื่องภาวะโลกร้อนทั้ง ในบ้านเราแล้วก็ในนานาชาติ ความรู้สึกก็คือว่าเราน่าจะมีเรื่องราวอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเผยแพร่ ครั้นที่เราจะไปบอกว่าโลกมันร้อนคืออะไรคนไทยหรือเด็กๆเนี่ยอาจจะรู้สึกเป็นเรื่องไกลตัว แล้วก็เมื่อเราแต่งมาเป็นนิทาน มันทำให้เด็กเนี่ยสนใจมากขึ้น ผู้ใหญ่เองเมื่อเห็นเด็กสนใจ ผู้ใหญ่ก็คง พลอยตามไปด้วย
ช้างน้อยกู้โลกร้อน สอดแทรกความหมายและนัยยะ ที่จะกระตุ้นเตือนให้ผู้อ่าน เกิดจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยถ่ายทอดเรื่องราวผ่านมุมมองอันใสบริสุทธิ์ของช้าง
เรื่องย่อของนิทานเนี่ยมันมีป่าอุดมสมบูรณ์วันหนึ่งเนี่ยป่าเริ่มเกิดความแห้งแล้ง แล้วมีต้นโพต้นใหญ่อยู่ ต้นโพก็ มีเสียงสั่งว่าให้ช้างน้อยเนี่ยเดินทางผ่านดินแดนต่างๆที่เป็นภัยพิบัติเพื่อไปกู้โลก อันนี้ก็คือเพื่อจะเป็นบทเรียนให้คนทุกคนรู้ว่าแม้แต่ช้างเนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้ทำแต่เขาก็ต้องเป็นผู้แก้ งั้นถ้าเราเป็นมนุษย์เรามีส่วนร่วมในการทำสิ่งไม่ดีเนี่ยทำไมเราไม่ลงมือทำซะเดี๋ยวนี้
ไทยเบฟขอบันทึก ช้างน้อยกู้โลกร้อน นิทานประกอบภาพวาดเพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน